สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณ KruJook ค่ะคุณณัฐวรรณเพชรนินสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเราในวันนี้ คุณครูจะนำเด็กๆ ไปพบกับกิจกรรมสนุกๆค่ะ กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า ถั่วเต้นระบำได้อย่างไร ถั่วจะเต้นระบำได้อย่างไรนะ เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมนี้เด็กๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง KruJookแจ้งเด็กๆไว้แล้วใช่ไหมคะ ว่าให้อ่านหนังสือมาล่วงหน้าเลยค่ะ ในหนังสือเรียนเราอ่านมาแล้วใช่ไหมคะ หน้า 10 11 12 13 ว้าว เยอะเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราอ่านไว้ล่วงหน้าวันนี้เราจะได้ทำการทดลองอย่างง่ายๆ แล้วก็สนุกสนานไปกับการทดลองนี้ค่ะ ส่วนในแบบฝึกหัดที่เราจะต้องบันทึกผลการทำกิจกรรมก็คืออยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 6 แล้วก็หน้า 7 ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมสำหรับการทำการทดลองของเราเลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 6 แล้วใช่ไหมคะ เพื่อบันทึกผลการทำกิจกรรม วันนี้สิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือ ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 6 ค่ะ ให้เด็กๆบันทึก จุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้ จุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้เนี่ยทำกิจกรรมนี้เพื่อ อธิบายการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ ในการตอบคำถามที่เราสงสัยค่ะ โอเค เราได้จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในวันนี้แล้ว เราก็ไปดูอุปกรณ์ดีกว่าค่ะ คุณ KruJook ให้เด็กๆเตรียมกันไว้4อย่างใช่ไหมคะมีอะไรบ้างนะ 1 น้ำโซดา 2 น้ำเปล่า และ 3 แก้วใสๆค่ะ เป็นแก้วเปล่า2ใบที่เป็นแก้วใสๆของ KruJook ใช้เป็นบีกเกอร์ ถ้าที่บ้านเด็กๆมีแก้วน้ำก็ได้เลยค่ะ แต่ว่าให้ใสนะคะ เราจะได้สังเกตผลการทดลองได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นแก้วแบบแก้วพลาสติกก็ได้ค่ะ แก้วพลาสติกใสยิ่งเป็นแก้วพลาสติกเนี่ยก็จะยิ่งปลอดภัยเลย จะได้ไม่ต้องแตกเนาะค่ะ แก้ว2ใบ และสุดท้ายค่ะ เจ้าตัวเต้นระบำของเราก็คือ เมล็ดถั่วเขียวนั่นเองนี่คือถั่วเขียวที่เราจะเอามาเต้นระบำกันค่ะ อุปกรณ์ทั้ง4อย่างเตรียมไว้ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบันทึกผลวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลย อันดับแรกที่เด็กๆจะต้องทำก็คือนำถั่วเขียวค่ะ สัก 2-3 เมล็ดใส่ลงไปในน้ำโซดา แล้วก็สังเกตผลค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เมล็ดถั่วเขียวมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้เด็กๆสังเกต แล้วก็บันทึกผลการทดลองไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 6 นะคะ ที่เป็นบันทึกผลการทำกิจกรรม ผลการสังเกตเมื่อใส่เมล็ดถั่ว 2-3 เมล็ดลงไปในน้ำโซดาค่ะ เด็กๆสังเกตแล้วก็บันทึกผลการทดลองได้เลย เดี๋ยว KruJook มีวิดีโอตัวอย่างการใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในน้ำโซดาให้เด็กๆได้ชมนะคะ เด็กๆไปรับชมเลยค่ะ เรามาสังเกตผลการทดลองกันค่ะ หลังจากที่เราใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในน้ำโซดา เจ้าเมล็ดถั่วเขียวของเราก็จะมีฟองแก๊สมาเกาะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นไปสู่ผิวน้ำแล้วก็ตกลงมาข้างล่าง เคลื่อนที่ไปด้านบนแล้วก็ตกลงมาข้างล่างค่ะ เต้นระบำได้จริงๆด้วยล่ะค่ะ คำถามของเราคือ เรามีของเหลวอีกหนึ่งชนิดนี่นา ก็คือน้ำเปล่า เด็กๆคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในน้ำเปล่า เมล็ดถั่วเขียวของเราจะเต้นระบำหรือเปล่านะ เด็กๆสังเกตผลการทดลองกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากการที่เราทดลองเอาเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในน้ำโซดา 2-3 เมล็ด เด็กๆก็สังเกตว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มีฟองแก๊สเล็กๆเกาะอยู่ที่เมล็ดถั่วเขียว อ้าว แล้วก็พอไปเกาะเสร็จแล้วเนี่ยทำให้เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยจากที่จมลงอยู่ด้านล่าง มันก็จะลอยขึ้นไปสู่บริเวณด้านบนผิวของน้ำโซดาค่ะ หลังจากนั้นพอฟองแตก มันก็จะร่วงหล่นกลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในน้ำโซดา เด็กๆสังเกตเห็นได้คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ นี่คือจากสิ่งที่เราสังเกต ต่อไปเมื่อเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราต้องรู้จักการตั้งคำถาม เรามาตั้งคำถามกันดีกว่าค่ะว่า จากผลการทดลองที่เรานำเมล็ดถั่วเขียวใส่ไปในน้ำโซดาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ เรามาตั้งคำถามกันดีกว่าว่า เพราะเหตุใดจึงมีฟองแก๊สเกาะอยู่ที่เมล็ดถั่วเขียวตั้งได้ไหมคะ ได้ค่ะ หรือคำถามที่สองอาจจะตั้งว่า เพราะเหตุใดถั่วเขียวจึงสามารถเคลื่อนที่ ขึ้นลอยขึ้นแล้วก็จมลงลอยขึ้นแล้วก็จมลงได้ในน้ำโซดาก็ได้เหมือนกันค่ะหรือเด็กๆอาจจะมีคำถามที่สงสัยอย่างอื่นก็ได้เลยค่ะตามใจนักเรียนได้เลยนะคะข้อนี้เขียนได้ตามใจตัวเองเลยเป็นคำถามที่ตัวเองอยากจะรู้ค่ะ อย่างสมมติ KruJook เด็กหญิงณัฐวรรณ KruJook ก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า เมื่อเราใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในน้ำโซดาแล้วเนี่ยเพราะเหตุใด ในน้ำโซดาจึงสามารถทำให้ถั่วเขียวเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ขึ้นสู่ด้านบนลอยขึ้นสู่ด้านบนแล้วก็จมลงสู่ด้านล่างได้ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นี่คือคำถามที่KruJookสงสัย ต่อไปถ้าเกิดเป็นเด็กๆล่ะคะจะสงสัยว่ายังไงสงสัยได้เลยนะคะเราก็จะมาเลือกคำถามค่ะที่เลือกนำไปสู่การทดลองค่ะคำถามที่นำไปสู่การทดลองของเราในวันนี้อย่าลืมว่าเรายังมีของเหลวอีกหนึ่งอย่างก็คือ น้ำเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามที่เราจะเลือกนำไปสู่การทดลองเรามาทดลองแบบนี้กันดีกว่าไหมคะเราจะเปรียบเทียบกันค่ะว่าระหว่างน้ำถั่วเขียวเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในน้ำโซดากับ น้ำเมล็ดถั่วเขียวใส่ลงไปในน้ำเปล่า เมล็ดถั่วเขียวจะสามารถเคลื่อนที่ ลอยขึ้นแล้วก็จมลงได้ในของเหลวชนิดใด เรามาเปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของถั่วเขียวในน้ำโซดากับน้ำเปล่าดีกว่าไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวหลังจากที่เด็กๆได้คำถามนำไปสู่การทดลองแล้วสิ่งที่เด็กๆจะต้องไม่ลืมเลยก็คือ การตั้งสมมติฐานค่ะสมมติฐานแปลว่าอะไรแล้วนะเราเรียนไปแล้ว โอเคใช่สมมติฐานแปลว่าผลการทดลองค่ะที่เด็กๆตั้งไว้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะทดลองใช่ไหมคะคำถามของเราคือเปรียบเทียบค่ะว่าเมล็ดถั่วเขียวเมื่อใส่ในน้ำโซดากับเมล็ดถั่วเขียวเมื่อใส่ในน้ำเปล่า ในของเหลวชนิดใดจะทำให้ เมล็ดถั่วเขียวเนี่ยเคลื่อนที่ได้ เราเปรียบเทียบว่า อย่างที่KruJookแจ้งไปต่อไปสมมติฐานเด็กๆก็ต้องตั้งให้สอดคล้องกันกับคำถามค่ะเพราะฉะนั้นสมมติฐานของเราก็คือเด็กก็เลือกมาเลยค่ะว่าลูกคิดว่าถั่วเขียวจะเคลื่อนที่ใน น้ำโซดาใช่ไหมคะโอเคเพราะเรามีข้อมูลเดิมอยู่แล้วว่าเราทดลองมาแล้วในครั้งแรกที่ใส่ 2-3 เมล็ดลงไปเด็กๆก็อาจจะเลือกว่า เมล็ดถั่วเขียวสามารถเคลื่อนที่ได้ในน้ำโซดาเมื่อเราใส่ลงไปในน้ำโซดาเมล็ดถั่วเขียวสามารถเคลื่อนที่ได้ นี่คือสมมติฐานของเราก็คือเมล็ดถั่วเขียวสามารถเคลื่อนที่ได้ หรือว่าเต้นระบำได้ใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ในน้ำโซดา สมมติฐานของเราค่ะ พอได้สมมติฐานเสร็จแล้ว อีกหนึ่งคำที่เราเรียนไปคาบที่แล้วคือตัวแปร ตัวแปรคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการทดลองทั้งหมดเลยค่ะ ตัวแปรมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะ โอเค 3 ตัว 1 ตัวแปรต้นค่ะ ตัวแปรต้นคือสิ่งที่เราต้องการศึกษา สิ่งที่เราอยากจะรู้ในที่นี้ หรือว่าสิ่งที่กำหนดให้แตกต่างกันให้เด็กๆเข้าใจง่ายๆ ในที่นี้การทดลองของเราในวันนี้ สิ่งที่เราต้องการศึกษาก็คือ ของเหลวชนิดใดใช่ไหมคะ ที่ทำให้ถั่วเต้นระบำได้หรือว่าถั่วเคลื่อนที่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นของเราก็คือของชนิดของของเหลวที่ทำให้ถั่วเมล็ดถั่วเคลื่อนที่ ต่อไปตัวแปรตัวที่2ค่ะ ตัวแปรตาม ตัวแปรตามเป็นผลที่เกิดจากตัวแปรต้น ตัวแปรต้นก็คือของเหลวหรือว่าน้ำที่ทำให้เมล็ดถั่วเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นตัวแปรตามก็คือการเคลื่อนที่ของเมล็ดถั่วค่ะ หรือการเคลื่อนที่หรือว่าการเต้นระบำของเมล็ดถั่วนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ตัวแปรที่เราต้องควบคุมให้คงที่ หมายความว่าทั้งในแก้วที่มีน้ำโซดา ทั้งในแก้วที่มีน้ำเปล่า เราต้องควบคุมให้เท่าๆกัน เหมือนเหมือนกัน คืออะไรบ้าง 1. ปริมาตรของน้ำที่เติมเข้าไปค่ะ ในน้ำโซดาเราเติมลงไปมีปริมาตร 200 มิลลิลิตร ในแก้วที่เราเติมน้ำเปล่าก็ต้อง 200 มิลลิลิตรเท่ากัน มีอะไรคะ 2 จำนวนเมล็ดถั่วที่เราใส่ใช่ไหมคะ เราใส่ในแก้วที่มีน้ำโซดา 10 เมล็ด ใส่ในแก้วที่มีน้ำเปล่าก็ต้อง 10 เมล็ดเหมือนกันค่ะ มีอะไรอีกคะ เวลาที่ใส่โอเค ใส่ปุ๊บลงไปให้พร้อมๆกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆได้ตัวแปรทั้ง3ตัวครบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าแผนภาพการสรุปขั้นตอนการทดลองเนี่ย เด็กๆจะทำยังไงได้บ้าง ลองไปชมแผนภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ เชิญค่ะเด็กๆดูแผนภาพสรุปขั้นตอนการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปทดลองได้เลย พอทดลองเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือผลการทดลองค่ะ เราเปรียบเทียบเราระหว่างน้ำโซดากับน้ำเปล่าว่าถั่วเขียวจะสามารถเคลื่อนที่หรือว่าเต้นระบำได้ในของเหลวชนิดไหน เมื่อนักเรียนทดลองเสร็จแล้วผลการทดลองเป็นแบบนี้ไหมคะ เดี๋ยวKruJookจะให้เด็กๆดูวิดีโอค่ะว่าผลการทดลองที่เด็กหญิงณัฐวรรณหรือว่าKruJookเนี่ยทดลองมาเป็นแบบนี้ไปชมวิดีโอกันเลย ลำดับต่อไปเรามาดูผลการทดลองกันค่ะเด็กๆนักเรียนจะเห็นสังเกตเห็นได้ว่าในแก้วที่1นะคะเป็นแก้วที่มีน้ำโซดาเนี่ยถั่วเมล็ดถั่วเขียวของเราก็จะมีการลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นลอยลงแล้วก็เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีฟองแก๊สเกาะอยู่รอบๆเมล็ดถั่วเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ สำหรับ แก้วที่มีน้ำเปล่าเมล็ดถั่วเขียวของเราก็นอนอยู่นิ่งๆเลยค่ะไม่มีฟองอากาศมาเกาะ เด็กๆคิดว่า ผลการทดลองเกิดขึ้นมาได้เป็นแบบนี้เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรคะ ลองช่วยKruJookคิดหน่อยว่าในน้ำโซดาเนี่ยมันมีแก๊สอะไรอยู่ ช่วยกันคิดกันดีกว่าค่ะ โอเค เราทดลองเสร็จแล้ว ดูวิดีโอก็เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะเรามาบันทึกผลการทดลองกันดีกว่าผลการทดลองเด็กๆสามารถบันทึกได้หลายแบบเลยค่ะอาจจะทำออกมาในรูปแบบของตารางก็ได้ทำเป็นช่องตารางค่ะเช่นอย่างนี้ เป็นช่องตารางแยกเอาไว้2ช่องก็คือ ตารางของช่องที่เป็น น้ำเปล่า กับตารางของช่องที่เป็นน้ำโซดาแยกกันและหลังจากนั้นเด็กๆก็บันทึก ในแบบของการบรรยายได้เลยค่ะว่าการเคลื่อนที่ของเมล็ดถั่วในน้ำโซดาเป็นอย่างไรและการเคลื่อนที่ของเมล็ดถั่วในน้ำเปล่าเป็นอย่างไร มีลักษณะพิเศษอะไรอีกบ้างที่เด็กๆสังเกตเห็นจากการทดลองค่ะ พอเด็กๆได้แล้วเด็กๆก็บันทึกผลการทดลองให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อเราบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้นำข้อมูลที่ได้จากการทดลองเนี่ยมาสรุปผลการทดลองกันค่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปผลการทดลองกันดีกว่านะคะโอเคบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วเรามาสรุปผลการทดลองที่เด็กๆสังเกตได้กันดีกว่าค่ะจากวิดีโอที่คุณKruJookให้เด็กๆดูผลการทดลองก็พบว่า บริเวณเมล็ดถั่วที่เราใส่ไปในน้ำโซดาเนี่ยจะมีฟองแก๊สมาเกาะพอมีฟองแก๊สมาเกาะแล้วตัวฟองแก๊สเนี่ยจะสามารถทำให้เมล็ดถั่วเนี่ยลอยขึ้นไปสู่ผิวน้ำแล้วก็เมื่อเมล็ดถั่วลอยขึ้นไปสู่ผิวน้ำเนี่ยฟองที่เกาะอยู่มันก็จะแตกพอฟองแตกออกมาเมล็ดถั่วก็จะไม่มีแรงที่จะพยุงตัวให้ลอยอยู่ได้เมล็ดถั่วก็จะตกลงมาสู่ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งส่วน เมล็ดถั่วที่ อยู่ในน้ำเปล่า ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นและก็บริเวณรอบๆเมล็ดเนี่ยไม่มีฟองแก๊สอะไรมาเกาะเลย นี่คือข้อแตกต่างที่สังเกตได้ เนาะนี่คือผลการทดลองสรุปผลการทดลองที่เด็กๆได้จากการสังเกต เอาละค่ะเราได้สรุปผลการทดลองจากข้อมูลที่สังเกตไว้แล้วหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำเลยก็คือเป็นสรุปผลการทดลองโดยใช้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ได้จากการสืบค้นข้อมูลค่ะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดลองเสร็จแล้วได้ผลการทดลองเสร็จแล้วที่สำคัญเลยเราก็ต้องไปหาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้มา ยืนยันผลการทดลองของเราค่ะว่าถูกต้องแล้วในที่นี้เด็กๆก็ลองไปหาข้อมูลดูนะคะว่าในน้ำโซดาเนี่ยมีแก๊สอะไรอยู่หน้าที่สามารถทำให้ เจ้าถั่วเขียวของเราเนี่ยไปเกาะถั่วเขียวโดยทำให้ถั่วเขียวลอยขึ้นแล้วก็ จมลงได้เกิดการเคลื่อนที่ได้ อันนี้KruJookฝากให้เป็นการบ้านได้ไหมคะ ให้เด็กๆลองไปหามาว่าในน้ำโซดามีแก๊สชนิดใดที่ทำให้ ที่มันไปเกาะอยู่บริเวณเมล็ดถั่วเขียวแล้วทำให้ถั่วเขียวเกิดการเคลื่อนที่ได้ค่ะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะคะก็ในข้อ7หน้า7ข้อสุดท้ายKruJookให้เด็กๆไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาถ้าได้แล้วเด็กๆก็สรุปผลการทดลองอีกครั้งโดยที่มีข้อมูลที่เราไปหามาเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้โดยเด็กๆก็อธิบายมาว่าสาเหตุที่มีฟองแก๊สไปเกาะที่เมล็ดถั่วเขียวในน้ำโซดาเกิดขึ้นเพราะว่าในน้ำโซดามีแก๊สชนิดไหนอยู่แล้วทำให้มันเกิดข้อแตกต่างซึ่งในน้ำเปล่าไม่มีจึงทำให้ถั่วเขียวไม่เคลื่อนที่ในน้ำเปล่าแต่สามารถเคลื่อนที่ได้ในน้ำโซดาค่ะ ค่ะนี่คือการทดลองกิจกรรมเรื่องถั่วเต้นระบำได้อย่างไรของเราในวันนี้ค่ะ สำหรับKruJookนะคะหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้แล้วก็มีความสนุกสนานไปควบคู่กันนะคะ โอเคค่ะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จนะคะแบบฝึกหัดหน้า6กับหน้า7ค่ะนิดเดียวโอเคอย่าลืมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าการทดลองในวันนี้เนี่ยเราสรุปผลการทดลองเป็นแบบนี้เพราะอะไรโอเคค่ะการบ้านมาแล้วจ้า วันนี้เดี๋ยวKruJookมาสรุปการบ้านกันดีกว่านะคะว่าเด็กๆจะต้องทำอะไรส่งKruJookบ้างในสัปดาห์นี้จากการที่เรา ชม KruJook ยกตัวอย่างการทดลองเรื่องถั่วเต้นระบำไป KruJook ให้เด็กๆกลับไปทำการทดลองด้วยตัวเองเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆส่งรูปภาพตัวเองกับการทดลองนี้มาก็คือ เด็กๆอาจจะถ่ายแก้วทั้งสองใบที่เปรียบเทียบกันว่า เมล็ดถั่วเขียวในน้ำโซดา แล้วก็ตั้งคู่กันเลยค่ะ กับเมล็ดถั่วเขียวในน้ำเปล่า แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ KruJook นะคะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งมาในโน้ตที่ KruJook ตั้งไว้นะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะถ่ายเป็นวิดีโอมาเลยก็ได้ค่ะ แต่ความยาวไม่เกิน 1 นาที ถ่ายวิดีโออธิบายมาเลยค่ะว่าหนูเห็นการทดลองอย่างนี้เนี่ย หนูเห็นอะไรบ้างและอธิบายมาได้เลย แต่ความยาวไม่เกิน 1 นาทีนะคะ แล้วในวิดีโออย่าลืมแนะนำตัวเองด้วยนะคะ ว่าผมชื่อเด็กชายอะไรนามสกุลอะไร เลขที่เท่าไหร่ หลังจากได้วิดีโอแล้วก็เอาไปใส่ในโน้ตเหมือนกันค่ะ นอกจากเด็กๆทำการทดลองแล้วก็ส่งรูปภาพให้กับ KruJook แล้ว เด็กๆก็อย่าลืมบันทึกผลการทดลองลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ซึ่งหน้าอยู่ในหน้าที่ 6 แล้วก็หน้าที่ 7 นะคะ โอเค มีการบ้านอยู่ 2 อย่าง 1 ก็คือส่งรูปการทดลองค่ะ 2 ก็คือ ส่งบันทึกผลการทดลองในหน้า 6 แล้วก็หน้า 7 ค่ะ KruJook ให้เวลาน้องยาวนานมากเลย เด็กๆทดลองเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยส่งมาตามวันแล้วก็เวลาที่ KruJook กำหนดนะคะ ขอให้สนุกกับการทดลองค่ะ บ๊ายบาย